เอมมี่ คนที่เขารักกันจริงอ่ะ เขาจะไม่มีวันทำร้ายร่างกาย และจิตใจคนเด็ด <laughs> และจิตใจจิตใจอะไรนะจิตใจกันเด็ดขาด
ที่ผ่านมา ฉันคิดว่ามันยังรักฉันอยู่บ้าง ฉันก็เลยอดทนอยู่กับมัน แต่ตอนนี้ ฉันจำบทไม่ได้
ถ้าไม่ได้พี่มิ้ง
ไอ้อ๊อฟ มึงมาทำไมวะ กูบอกเลยว่าที่เนี่ยกูคุมได้ ไอ้พวกนั้นมันใส่ร้ายผมครับ ไอ้พวกนั้นมันใส่ร้ายผมครับ ผมก็มาจับตามองเหมือนเหมือนผู้กองนั่นแหละ ถ้ากูไม่รอด พวกมึงสองตัว ถ้ากูไม่รอด พวกมึงสองตัวก็ไม่รอดเหมือนกัน คิดว่าจะรอดง่ายๆเหรอฮะ
เสียงโลดิ
เล่นกับใครไม่เล่น มันเล่นกับคนอย่างฉัน แกเจอดีแน่ พี่เอพี่เอกออกไป
เอา
speed นะครับ
อุ้ย กอดจูบรูปคำ หลายหลายบาทนะเนี่ยไม่เอาถอยอยู่
นั่นไงคะ
ครับ
พี่โดเครื่อง speed นะครับ
อุ้ยฟันคุด
ข้อสองเครื่อง speed นะครับแก้
คุณกำลังฝ่าฝืนมาตรา สองสี่สี่ ประมวลกฎหมายอาญา ผู้ใดครอบครองและจังและ ต่อต่อ
คุณตำรวจ ฉันไม่อยากติดคุกอะค่ะ คือ
พี่ เครื่องปริ้นมันเสียครับวันเนี้ย ทำไมอ่ะตกก็มันทำอย่างเงี้ย
นี่ครับ น้องเดี๋ยวอีกสักพักจะส่งคนมานะ แอะ
อีลูกทุก ดินเงาไม่อยู่แล้ว
เกือบไปแล้วไหมล่ะวันหลังก็ดูดีๆหน่อย
ขอแก้ได้ปะ
เกือบไปแล้วไหมล่ะ วันหลังอ่ะก็ดูดีๆหน่อย
เอาวันหลังก็ดูดีหน่อยไปสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว
โอ้ลูกค้ามาพอดีเลยพี่เดี๋ยวหนูไปเติมให้นะ
เอาใหม่เอาใหม่ เอ้า คุณตำรวจครับ ผมไม่ตั้งใจอะครับ คุณตำรวจจะจับผมเลยนะ โทษโทษ
ฉันจ้างให้แกเป็นพนักงานปั๊มของฉัน ไม่ได้แกมากองกา
เนี่ยบอกนะว่าคุณคือคุณมิ้งเจ้าของปั๊มแห่งเนี้ย
ใช่ <laughs> ฉันลืม